เรื่องจริงผ่านจอ
เรื่องจริงผ่านจอเรื่องนี้นะครับเป็นภาพจากกล้องวงจรปิดในห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งในจังหวัดชลบุรี ภาพได้บันทึกพฤติกรรมของคนร้ายรายหนึ่งนะครับได้ย่องเบาไปหยิบกระเป๋าของพนักงานและหลบหนีไปอย่างลอยนวล ซึ่งผู้เสียหายนะครับได้แจ้งความกับเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วนะครับพร้อมทั้งนำหลักฐานจากภาพจากกล้องวงจรปิดซึ่งเห็นใบหน้าของคนร้ายชัดเจนแต่คดีนี้กลับยังไม่คืบหน้า และล่าสุดนะครับมีผู้เสียหายบางรายได้แจ้งเบาะแสว่า คนร้ายรายนี้ยังคงอาศัยอยู่ในพื้นที่อำเภอศรีราชา คดีนี้จะมีความคืบหน้าไปถึงไหนและเจ้าหน้าที่ตำรวจจะจัดการกับคนร้ายได้หรือไม่ไปติดตามชมเรื่องจริงเรื่องนี้พร้อมๆกันเลยครับ
คือเราทำงานอยู่ที่ตึกตึกหนึ่งแหละในละแวกชลบุรีอะค่ะแล้วก็ลงไปทานข้าวที่ food court พอดีรู้จักกันกับแคชเชียร์อย่างเงี้ยค่ะก็เลยฝากกระเป๋าไว้ในพื้นที่ขายของแคชเชียร์แล้วเราก็ไปทานข้าวช่วงเวลาที่เราทิ้งกระเป๋าไว้ตรงนั้นนะคือเราก็แบบคือวางใจเพราะว่าเราฝากไว้กับคนรู้จักช่วงนั้นประมาณ1ชั่วโมงที่เราทิ้งกระเป๋าไว้แต่คือตำแหน่งที่เราวางอ่ะเราอาจจะวางผิดตำแหน่งแคชเชียร์เขาหันหน้าแต่เราวางกระเป๋าไว้ด้านหลังเขาเขาก็ทำภารกิจของเขาเลยแบบไม่ได้หันมามองให้เราประมาณ
หลังจากนั้นประมาณ1ชั่วโมงก็มีข้อความเข้ามาที่มือถือของเธอ แจ้งว่ามียอดเงินออกจากบัญชีจำนวน 38,000 บาทเธอจึงรีบวิ่งกลับมายังที่ฝากกระเป๋าแต่มันกลับไม่มีกระเป๋าของเธออยู่อีกแล้ว
ก็ตกใจมากลนลานติดต่อพนักงานของห้างอะไรเงี้ยค่ะขอดูกล้องวงจรปิด แล้วก็เลยเห็นภาพ
10 ธันวาคมที่ผ่านมา มีคนร้ายก่อเหตุขโมยกระเป๋าที่ห้างแห่งหนึ่งในจังหวัดชลบุรี หลังจากที่ผู้เสียหายดูกล้องวงจรปิดก็เห็นภาพคนร้ายอย่างชัดเจน คนร้ายเดินหาเหยื่อบริเวณศูนย์อาหารของห้างพอเห็นกระเป๋าของเหยื่อที่วางอยู่ในเคาน์เตอร์โดยไม่มีคนมอง เมื่อสบโอกาสก็ลงมือขโมยกระเป๋าของเหยื่อในทันทีโดยไม่มีใครได้ทันสังเกต หลังจากนั้นก็รีบเดินออกจากห้างเพื่อไปกดเงินที่ตู้ ATM คนร้ายสุ่มรหัสบัตร ATM จากเลขบัตรประชาชนและวันเดือนปีเกิดโดยใช้เวลาลงมือตั้งแต่ขโมยกระเป๋าจนกดเงินในเวลาไม่กี่นาทีครับ
หมดบัญชีเลยในกระเป๋าก็มีของอยู่เยอะเหมือนกัน
ทั้งหมดเราสูญเงินเท่าไหร่
ถ้ารวมแล้วเลขกลมๆก็ 40,000 นะคะ
อีกทั้งก่อนหน้านั้นเมื่อวันที่ 5 ธันวาคมที่ผ่านมาคนร้ายรายนี้ก็แต่งกายในชุดเดียวกัน ได้ก่อเหตุลงมือขโมยแท็บเล็ตของพนักงานห้างไปแล้วครั้งหนึ่ง
หลังจากวันที่10ไปแล้วพอเราแจ้งความไปแล้ววันอาทิตย์ที่12เขาก็กลับมาที่ห้างอีก แต่อันนั้นไม่รู้ว่าก่อเหตุหรือเปล่าน่าคิดว่าน่าจะไม่เพราะว่ามีคนเห็นแล้วเขาวิ่งหนีเพื่อนเห็นว่ายังใช้ชีวิตอยู่ในละแวกเครือสหพัฒน์อาทิตย์ที่แล้วค่ะเดินอยู่หน้าโรงงานไทยคามายาแล้วก็หลังจากนั้นก็เห็นขี่มอเตอร์ไซค์ค่ะอยู่แถวแถวหน้าธนาคารกรุงศรี
ทีมงานลงพื้นที่ไปตามหาเบาะแสต่างๆตามพื้นที่ที่คาดว่าคนร้ายน่าจะเก็บตัวกบดานเช่นหอพักตลาดและที่ชุมชนบริเวณรอบนิคมอุตสาหกรรมเครือสหพัฒน์จังหวัดชลบุรี จากการสอบถามชาวบ้านและแม่ค้าในพื้นที่ ยืนยันว่า เคยพบเห็นบุคคลที่มีลักษณะรูปพรรณสันฐานที่ตรงกับคนร้ายแต่ในการลงพื้นที่ของทีมงานเพื่อตามหาคนร้ายกลับไม่พบบุคคลที่มีลักษณะคล้ายกับคนร้ายแต่อย่างใดเลย
หลังจาก ผู้เสียหายแจ้งความร้องทุกข์ต่อเจ้าที่ตำรวจนะครับได้นำกล้องวงจรปิดนะครับมาประกอบการสอบสวนด้วย นะก็มีการหารือกันมีผู้แจ้งเบาะแสเข้ามาในเบื้องต้นเราได้ออกหมายเรียกตัวนายวัฒนากรชัยนาเพื่อมารับทราบข้อกล่าวหาและดำเนินคดีต่อไปประชาชนท่านใดที่เจอบุคคลในภาพหรือ นายวัฒนากรชัยนานะครับโปรดแจ้งให้สถานีตำรวจภูธรแหลมฉบัง
การที่จะนำทรัพย์สินและของมีค่าไปในชุมชนหรือคนหมู่มากควรจะดูแลเก็บรักษาอย่างดีเป็นพิเศษนะครับหรือถ้าจะฝากทรัพย์สินของมีค่า ก็ควรจะนำไปฝากในสถานที่ที่ให้บริการรับฝากของที่มีเจ้าหน้าที่คอยรับผิดชอบดูแลอีกทั้งการตั้งรหัสบัตร ATM ไม่ควรนำวันเดือนปีเกิดหรือตั้งรหัสหรือเลขที่สุ่มง่ายมาตั้งเป็นรหัสนะครับ
ก่อนที่คนร้ายนะครับจะใช้วิธีนี้กับผู้เสียหายรายอื่นๆเราหวังว่าข้อมูลและเบาะแสต่างๆที่แจ้งเข้ามาจะเป็นประโยชน์และจะช่วยให้เจ้าหน้าที่ตำรวจติดตามคนร้ายมาดำเนินคดีให้ได้ในเวลาต่อมาครับ
นี่เอามานี่ศพนี้เป็นศพ400ก็หนึ่งศพ
เรื่องจริงผ่านจอ